บัณฑิตนิลกาฬบทที่68วังวิญญาณภูตพรายอสูรเจตชนีรวบรวมกำลังเค้นเสียงว่า เป็นง่อกวยจากนั้นศีรษะห้อยพับไปด้านข้างเสียชีวิตแต่งเฮาพุ่งพ่านดานใจสุดจะเปรียบคิดไม่ถึงว่าหลวงจีนง่อกวยคือหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะฆาตกรที่ตนภาคเพียรเสาะหา หากทราบแต่แรกว่า นามของหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะนั่นคือซือเถียวตนก็ฆ่ากูมันแต่แรกแล้ว หนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะถูกหมอกหอมฆ่าจักสุทำร้ายสองตาไม่อาจเห็นสิ่งใดย่อมไม่อาจหลบหนีไปไกลหากแม้นผู้ประทุษร้ายอสูรเจ็ดดัชนีคือหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะ มันย่อมยังซุ่มซ่อนอยู่ในละแวกใกล้เคียงพอได้คิดก็ลงมือตรวจค้นตัวโบสถ์ไม่ว่าซอกมุมใดล้วนไม่ยอมปล่อยปละละเว้นคันไม่พบร่องรอยเบาะแสจึงตรวจตาห้องหับเท่าที่มีและตามพงหญ้าแต่ประจากวี่แววผู้คน เต็งเฮาขุนแค้นจนขบกามกรอด หรือหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะสามารถโบยบินขึ้นฟ้าสองตามันมองไม่เห็นสิ่งใดจะหลบหนีไปที่ใดแต่ไม่ถูกต้องหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะสองตาถูกทำร้ายก่อนไหนเลยลงมือปิดชีวิตอสูรเจ็ดดัชนีได้ อีกประการอสูรเจ็ดดัชนีเสียชีวิตอย่างไรดังนั้นวกกลับเข้าตัวโบสถ์อาศัยแสงโคมไฟบนโต๊ะบูชาตรวจดูซากศพอสูรเจ็ดดัชนีโดยละเอียดแต่ก็ประหลาดนักกลับไม่พบเห็นบาดแผลใดจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตเลยอสูรเจ็ดดัชนีเข้าสู่ท่งแปะซัวเพื่อทวงถามความแค้นกับหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะ และมันเป็นคนในพรรคเทพมังกร สาเหตุแท้จริงที่ถูกฆ่าที่แท้เป็นอย่างไร ขณะครุ่นคิดเงาร่างอ่อนแอนสาย1,000ปรากฏขึ้นที่หน้าประตูโบสถ์เต็งเฮาพอกวาดตามองจึงกล่าวไป เป็นเซี่ยวอีโกเนียหรือเป็นบ่าวเองเทวทูตพวกท่านเล่า นางได้ล่าศัตรูไปแล้วให้บ่าวมาน้อมเรียนเสี่ยวเฮียบแทนเต็งเฮาพันมาเกิดความคิดประการหนึ่งวาบขึ้นหรือผู้ประทุษร้ายอสูรเจตชนีจะเป็นคนในวังวิญญาณภูตพรายตอนที่มันถูกฆ่าทิ้งตนกำลังสอบถามสาเหตุการตายของเจียกวงงังพอดี พอขบคิดถึงตอนนี้อดระแวงสงสัยไม่ได้สีหน้าพันเคร่งเครียดลงแต่ดาวนี้ชุดเขียวเซี่ยวอียังไม่สังเกตพบเอ่ยสืบต่อ เทวทูตเราพบเห็นร่องรอยศัตรูที่เชิงเขา รู้สึกท่าร่างพิสดารยิ่งละไม้เหล่าคนคุมหน้าที่ลักพาตัวเจียกงอังไปฆ่าทิ้งติดตามระยะหนึ่งกับถูกสลัดหลุดมินานให้หลังก็ถูกหน่วยลาดตระเวนของวังเราพบเห็นส่งสัญญาณมาจึงได้ล่าตามไปอย่างเร่งร้อนเต็งเฮาขบคิดแล้วตกลงใจว่าจะซุกงำความคลางแคงใจไว้ก้าวอย่างเฉยชาหลวงจีนง่อกวยภายในวัดเป็นคนของวังท่านหรือ เซียวอีกล่าวโดยไม่ขบคิดหาใช่ไหมอ๋อมันถูกผมหอมคร่าจากสุขทำร้ายตาบอดไปชั่วคราว คนเล่าสาบสูญไปอย่างประหลาดล้ำเสี่ยวเฮียบเอ่ยถึงผมหอมคร่าจักสุหรือฝ่ายตรงข้ามเป็นคนของพรรคเทพมังกร มิผิดเป็นบุคคลนี้เองกาพางชี้มือไปยังซากศพเจตชนีบนพื้น เซี่ยวอีดีดกายเข้ามาเต็งเฮากล่าวอย่างเฉยชา ข้าพเจ้ากำลังเค้นถามเรื่องเก็บฆาตกรรมจอมแพทย์แซ่เจียมันพันถูกฆ่าปิดปาก ผู้ลงมือเล่าไม่พบเห็นแม้แต่เงาไม่หนำซ้ำข้าพเจ้ายังตรวจตาดูสาเหตุการตายไม่ออก เซียวอีก้มกายลงตรวจดูซากศพอย่างละเอียดเนิ่นนานจึงยืดกายขึ้นกล่าวอย่างสงสัยใจ บ่าวก็ดูไม่ออกหากเป็นอาวุธลับสมควรทิ้งรอยบาดแผลไว้หากเป็นพิษร้ายก็ต้องมีลักษณะผิดปกติใดเต็งเฮาเลาะหัวร่อในใจตนเข้าใจว่าคนถูกฝ่ายวังวิญญาณภูตพรายฆ่าทิ้งนางย่อมไม่แพร่งพรายความลับตัวเองออกมาดังนั้นก้าวเสียงเนิบนาบ นำซากศพกับวังท่านไปตรวจหาสาเหตุการตายโดยละเอียดเป็นไร เซียวอีตะกุตะกักว่า นำกลับวังความนี้บ่าวไม่กล้าตัดสินใจโดยพละการต้องเรียนขอความเห็นจากท่านเทวทูตก่อน แต่เรื่องนี้สำคัญยิ่งฝ่ายตรงข้ามย่างเท้าก็สู่ท่งแปะสัวย่อมมีจุดประสงค์มุ่งหมายหากไม่สืบเสาะทราบชัด นับว่ายากระวังป้องกันจริงๆแต่บ่าวไม่อาจตกลงใจได้เทวทูตแซ่โก้ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าสามารถเข้าพบฮูหยินท่าน เซียวอีดังเลชั่วขณะจึงฝืนใจกล่าวว่า อย่างนั้นเสี่ยวเฮียบโปรดตามบ่าวมา เต็งเฮารวบซากศพอสูรเจตนีขึ้นติดตามเซี่ยวอีออกพ้นวัดจากยอดเขาวิ่งตะบึงสู่ส่วนลึกของเทือกเขาตลอดลายทางเซียวอีส่งเสียงวิหกร่ำร้องไม่หยุดยั้ง รอบติดต่อส่งข่าวแก่คนภายในวังโลดแล่นประมาณหนึ่งชั่วยามมาถึงกลางดงไม้ที่ไหลเขาแห่งหนึ่งเซียวอีชะงักร่างลงกล่าวว่า บรรลุถึงแล้วเซียวเฮียบโปรดรอสักครู่อนุญาตให้บ่าวเรียนเสนอไปก่อน เต็งเฮาวางซากศพอสูรเจ็ดดัชนีลงจิตใจขบคิดอย่างว่องไว หากปล่อยเซี่ยวอีกับวังไปย่อมมีโอกาสลบล้างหลักฐานทั้งมวลแต่หากคุกคามนางนำทางย่อมต้องแปรพักกับวังวิญญาณภูตพรายตนคิดปะปนเข้าถ้ำเสือยังคงสุขุมเยือกเย็นไว้ดังนั้นผงกศีรษะรับเซี่ยวอีจึงวิ่งตะบึงจากไปเงาร่างเซี่ยวอีเพิ่งสลายวับเงาร่างอีกสายหนึ่งพันปรากฏขึ้นผู้มากับเป็นเทวทูตวิญญาณภูตพรายโก้ชิวเร้งเห็นนางหอบหายใจเล็กน้อยขายผ่านการเร่งรถเดินทางมาจึงทักทายว่า เซี่ยวอีบอกว่าโก้โกเนียไล่ล่าศัตรูไป ถูกแล้วเซี่ยวอีเล่านางไปเรียนเสนอว่าข้าพเจ้าสามารถเข้าสู่วังน้อมพบฮูหยินวิญญาณภูตพรายหรือไม่ อ้อผู้ตายเป็นใคร ยอดฝีมือสังกัดพรรคเทพมังกรฉายาอสูรเจ็ดดัชนีโก้โกเนียเคยได้ยินมาหรือไม่ โก้ชิวเร้งสายหน้าปฏิเสธซักถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น เต็งเฮาจึงบอกเล่าเหตุการณ์ในวัดล้างไปพร้อมกับสังเกตสีหน้าท่าทีของนางแต่ฝ่ายตรงข้ามนอกจากแสดงท่าทีตื่นเต้นสงสัยแล้วหามีวี่แววน่าระแวงสงสัยใดไม่สร้างความสงสัยใจแก่เต็งเฮายิ่งดูท่านางผ่านการโลดแล่นเดินทางมาจริงๆความนี้มีลักษณะใดแอบแฝงกันแน่หรือนางลึกซึ้งจนปกปิดความรู้สึกไม่แสดงออกทางสีหน้าโก้ชิวเล้งพอฟังจบคำต้องขมวดคิ้วแนบแน่นกล่าวว่า ฟังจากคำบอกเสี่ยวเฮียบ ระดับฝีมือของหนูจีนง่อกวยนับว่าน่าแตกตื่นนักเต็งเฮาย้อนถามไปหรือวังท่านมิอาจล่วงรู้ความเป็นไปของผู้คนที่พำนักอยู่ข้างเคียง ทั้งนี้เพราะมันไม่เคยย่างเท้าออกจากวัดพร้อมกับนั้นวัดล้างนั้นห่างจากที่นี้หลายสิบลี้ดังนั้นจึงปล่อยปละละเลยทั้งนี้เพราะวังเรายึดหลักคนไม่ลุกรานเราเราไม่ก้าวก่ายคน ผลการไล่ล่าศัตรูของโก้โกเนียเป็นอย่างไร อย่าได้กล่าวเลยคนถูกกลั่นแกล้งไปเวลาครึ่งคืนกระทั่งโฉมหน้าแท้จริงของฝ่ายตรงข้ามยังไม่อาจเห็นได้คำนวณจากท่าร่างฝ่ายตรงข้ามละไม้คล้ายคนกลุ่มหน้าที่นอกเมืองอึ้งชวนซึ่งใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำชักนำข้าพเจ้าไปเต็งเฮาค้างแคงใจดั่งเดิมโก้ชิวเล้งโลดเล่นเดินทางเช่นนี้ทราบอย่างไรว่ามิใช่ครากลุ่มหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะซือเถียวออกจากวัดไปซุกซ่อนในสถานที่อื่นดังนั้นและเล็มถามว่าโก้โกเนียทราบความมาของหนุ่มจีนง่อกวยในวัดเยียวยี่หรือไม่ ความนี้ไม่เคยสืบสาวมาก่อน มันเป็นหนึ่งในฆาตกรสังหารบิดาข้าพเจ้า โอ้มันเป็นใคร หนึ่งเหี้ยมหานแห่งเชี่ยงแปะซือเถียว โก้ชิวเร้งตะลึงลานวูบจึงกล่าวสองตาของมันถูกผมหอมคราจักสุทำร้าย ในลักษณะเยี่ยงคนตาบอดย่อมหลบหนีไปไม่ไกลนักอาจบางทีในวัดมีห้องลับอันใด อนุญาตให้มันซุกซ่อนเร้นกายข้าพเจ้าจะถ่ายทอดให้ศิษย์ภายในวังสืบเสาะร่องรอยของมันขอเพียงยังไม่ออกพ้นจากท่งแปะสัวรับรองไม่อาจหนีรอดได้จบคำส่งสัญญาณลับออกเรียกหาศิษย์มาผู้หนึ่งกำชับชั่วขณะศิษย์ผู้นั้นจึงจากไปถ่ายทอดคำสั่งเต็งเฮากับถูกน้ำใจของนางสั่นไหวจนความเชื่อมั่นดั้งเดิมเริ่มคลอนแคลนมินานให้หลังเซี่ยวอีไปแล้วย้อนกลับมาพอพบเห็นโก้ชิวเร้งรีบน้อมกายคารวะกล่าวว่า ท่านเทวทูตกลับมาแล้ว ผลการเรียนเสนอเป็นอย่างไร ฮูหยินอนุญาตให้เต็งเสี่ยวเฮียบเข้าพบ ประเสริฐมาก สำหรับซากศพนี้ให้คนขนย้ายไปในห้องล่างหลังตำหนักบูเซียวอีรับคำหันกายไปเต็งเฮายามนี้อดใจได้ทึกไม่ได้คราก่อนคนเงาแดงบังเอิญผ่านท่งแพะสัวมีวาสนาเข้าพบฮูหยินวิญญาณภูตพรายแต่มันกลับระแวงว่าเป็นภูตผีเทพยดาบัดนี้ตนทราบแน่ชัดว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นเพียงค่ายสำนักเร้นลับแห่งหนึ่งแต่ความเคลื่อนไหวอันเร้นลับยังทำให้ผู้คนไหวหวั่นไม่สบายใจโก้ชิวเร้งหัวเราะเบากล่าวว่า เต็งเสี่ยวเฮียบผู้หญิงอนุญาตท่านเข้าวังไปเป็นพิเศษทราบแล้วมิทราบมีธรรมเนียมใดบ้าง นั่นกลับไม่มีเพียงแต่เพราะเพื่อปกปิดเป็นความลับวังเรามีกฎระเบียบประการหนึ่งกล่าวคือต้องโดยสารเกี้ยวเข้าวังเต็งเฮาได้ยินคนเงาแดงบอกเล่าเหตุการณ์เข้าสู่วังมาแล้วดังนั้นกล่าวว่า ยินดีปฏิบัติตามโก้ชิวเร้งห่อปากส่งสัญญาณลับออกและเห็นในดงไม้ปรากฏโคมคุมแพรดวงหนึ่งเคลื่อนวูบมาผู้ถือโคมเป็นดุณีสาวชุดชาววังนางหนึ่งตามติดมันด้วยเกี้ยวคันหนึ่งใช้ชายกันแต่งกายเยี่ยงทหารกรมเมืองสองคนแบกหามชั่วพริบตาก็บรรลุถึงเบื้องหน้าชายกันทั้งสองวางเกี้ยวหนึ่งในสองตลบม่านเกี้ยวขึ้นโก้ชิวเร้งผายมือกล่าวว่า เชิญขึ้นเกี้ยวเต็งเฮาไม่เคยนั่งเกี้ยวมาก่อนดังนั้นสาวเท้าไปก้มศีรษะลงสู่เกี้ยวม่านเกี้ยวพอปล่อยลงก็ไม่เห็นเป็นสิ่งใดอีก ยามนั้นอยู่ภายในเกี้ยวรู้สึกว่าตัวเกี้ยวเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงบัดเดียวขึ้นสูงบัดเดียวลาดเทลงมิทราบมุ่งสู่ทิศใด และมิทราบเร่งรุดระยะทางยาวไกลเท่าใด ประมาณว่าใช้เวลาชั่วน้ำเดือด ครั้นแล้วตัวเกี้ยวถูกปล่อยลง ม่านเกี้ยวตลบขึ้น ประกายมุกและแสงโคมไฟละลานตา สว่างไสวดุจกลางวัน เต็งเฮาออกจากเกี้ยวมา ยามกระทันหันแตกตื่น จนตะลึงลานไปวูบ คนเงาแดงกล่าวได้ไม่ผิด เบื้องหน้าเป็นราชวังหลังหนึ่ง ก่อสร้างอย่างวิจิตรพิสดารโออาโอรานตา พื้นผิวเบื้องบน สามารถเห็นดวงดารา นั่นย่อมเป็นการตกแต่งพรางตา และก็ระไม้เหมือนจนยากแยกแยะ โก้ทิวเรงก้าวนำหน้าขึ้นบันไดอ้อมผ่านระเบียง ตลอดรายทาง พบเห็นดาวดีชุดชาววังสวนทางไปมาขายตกอยู่ในวิมานแมนบนสวงสวรรค์มินานให้หลังเข้าสู่โต๊ะตำหนักโล่งกว้างแห่งหนึ่ง โก้ทิวเรงยิ้มพางกล่าวว่า เต็งเสี่ยวเฮียบ ตอนนี้ห่างจากฟ้าสางไม่ไกลนัก หลังจากพักผ่อนดื่มกิน ฮูหยินจะเรียกเข้าพบ เต็งเฮาย่อมไม่มีวาจาจะกล่าว ทั้งสองแยกย้ายสุดนั่งลง หญิงรับใช้ก็เสนอน้ำชามา เต็งเฮามีวาจามากมายคิดใคร่กล่าว แต่เกรงว่าจะฝืนข้อห้ามของผู้อื่น ได้แต่ก้ำเกินไว้ วังวิมานนี้แสดงว่าก่อสร้างพื้นผิวใต้ภูเขา ดังนั้นไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวัน ดูจากเขาโครงอันโออาโอราน ย่อมเป็นกษัตริย์องค์ใดก่อสร้างขึ้น คำนวณจากรูปสลักธิดาหยก ซึ่งคนเงาแดงได้รับ แสดงว่ามิใช่สมบัติของสามัญชนคนธรรมดาเลย โก้ชิวเร้งเอ่ยปากว่า เต็งเสี่ยวเฮียบ ทราบความมาของหลวงจีนงอกกวยได้อย่างไร อสูรเจ็ดดัชนีเอ่ยปากบ่งบอก จากนั้นก็สิ้นลมหายใจ อย่างนั้นมันคงระบุว่า ผู้ลงมือสังหารคือหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยมแปะแล้ว อาจบางทีมันคาดคิดเช่นนั้น แต่ข้าพเจ้าก็เห็นว่าเป็นไปไม่ได้ ทั้งนี้เพราะหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะ ถูกผมหอมคร่าจากสุทำร้าย สองตาไม่เห็นสิ่งใด ไหนเลยจะลงมือทำร้ายคนได้ นั่นกลับไม่แน่นัก ยามเมื่อเป็นฆราวาสมันคือจอมอสูรแห่งยุค ระหว่างที่พำนักในวัดล้างเนิ่นนานปี อาจติดตั้งกลไกชั่วร้ายใดอยู่ แล้วมันไฉนไม่ทำร้ายข้าพเจ้าด้วย อาจบางทีเห็นว่าท่านเป็นคนของวังเรา ดังนั้นไม่กล้าลงมือโดยวู่วาม เต็งเฮาคุ้นคิด ข้อสันนิษฐานนี้มีเหตุผล อาจบางทีผู้ลงมือเป็นหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแป๊ะจริง หาไม่อสูรเจ็ดดัชนียังไม่ทราบว่ามีชีวิตในเงื้อมมือผู้ใด แต่ความนี้ก็มีปัญหาอยู่ กล่าวคือทราบอย่างไรว่าหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะไม่ใช่คนวางวิญญาณพูดพาย คบคิดถึงตอนนี้กล่าวอย่างเฉยชา คิดสืบเสาะพบหนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะ เกรงว่าไม่ง่ายได้ดังใจนึก โก้ชิวเล้งขมวดคิ้วกล่าวว่า เพราะเหตุใด ประการแรก อสูรเจ็ดดัชนีเป็นคนของพรรคเทพมังกร มันเมื่อเสียชีวิตพรรคเทพมังกรย่อมไม่ยอมเลิกรา จะต้องรุดมาอีก หนึ่งเหี้ยมหาญแห่งเชี่ยงแปะมิอาจหลบหนีไป มีเหตุผลประการที่สองเล่า เวลาหนึ่งชั่วยามผ่านพ้นผงหอมคราจะสุก็เสื่อมสูญประสิทธิภาพเยี่ยงนั้นหนึ่งเหี้ยมหานแห่งเชี่ยงแปะย่อมเคลื่อนไหวได้ตามใจนึก นั่นก็ไม่ผิดแต่อย่างน้อยหนึ่งเหี้ยมหานแห่งเชี่ยงแปะต้องเร้นกายหลบหลีกเพศภัยสักระยะหนึ่งรอจนน้องพี่เราสืบเสาะทราบชัด ย่อมรายงานเองขณะสนทนา เหลือบเห็นดาวนีชาววังนางหนึ่งโอบสุรายกอาหารเข้ามาตั้งเรียงรายบนโต๊ะสองโต๊ะจากนั้นล่าถอยไปโก้ชิวเร้งผุดลุกขึ้นเชื้อเชิญอาคันตุกะพากันยึดคนละโต๊ะสุดตั้งลงเต็งหาวกวาดตาดูรู้สึกอาหารพิถีพิถันยิ่งภาชนะที่ใช้ล้วนวิจิตรงดงามโก้ชิวเร้งชูจอกขึ้นกล่าวว่าเต็งเสี่ยวเฮียบเพื่อไม่ต้องสำรวมตนจึงไม่ใช้บ่าวทาสคอยปฏิบัติเชิญดื่มกินตามสบายเป็นไร เต็งหาวยกจอกสุราขึ้นกล่าวว่าเยี่ยงนี้ประเสริฐแท้ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณในการต้อนรับณที่นี้ด้วยขณะดื่มกินเงาร่างสายหนึ่งปรากฏออกจากประตูข้างของตำหนักเต็งหาวพอกวาดสายตาไปถึงกับสถานทางร่างสุราที่จอกกับปากทั้งจอกล้วนพ่างผมลงปกเสื้อ